お金稼ぐ。俺らはスター。お金稼ぐ。
มาวันนี้นะเกมนี้เลย Supermarket Spree ผมชอบมากเลยเกมนี้ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะ อยู่ในลงตรง Channel เอ้ยลืมได้ดับช่องเลยมา มาลุยกันดีกว่าวันนี้ ไม่ได้เล่นเกมนี้ตั้งนานเลยวันนี้ทุนที่ห้าพันละกันนะมา เอาเท่าไหร่ดีวะเรา สี่สิบแล้วกันไปทุนห้าพันกดเทอร์โบเพื่อความรวดเร็วแล้วกันนะฮะไป ไปกันเลยครับผม เกมนี้ก็ พูดยังไงดีอ่ะมันมันเกมน่ารักน่ารักนะภาพมันสวยนะแล้วก็ feature ของมันเนี่ยเวลาแตกเนี่ยต้องมานั่งลุ้นนะว่าตัวคูณจะร่วงลงมาไหมถ้าคูณร่วงเยอะคือได้เยอะได้ไหมมีคูณเนี่ยมีคูณคูณสี่กับคูณสองนะตัวแพงๆนี่ก็จะเป็นพวกชีสพวกเนื้อนะพวกขนมปังอะไรพวกนี้เอาละมาถึงคูณกันไปก่อน
Okay.
mega win พันแปด อันนี้ bet สี่สิบนะถือว่าเอาเรื่องฝากกดไลค์กด subscribe กับลงต๋ง Channel กันด้วยเด้อไปกันต่อครับผม Supermarket Spree นี่ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะนานแล้วก็เก่าพอสมควรนะแต่ว่าผมว่าไม่ค่อยมีใครเล่นนะเกมนี้เอาจริงๆเกมมันไม่ค่อยฮิตไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะแต่ว่าผมมาชอบส่วนตัวชอบนะ มาอุ้ยกล้วยไปว่ากล้วยกล้วยกล้วย เอ้าตอนนี้คือเราทุนห้าพันนะถือว่าเรากำไรอยู่นะ มา ไป ต้องลุ้นอย่างเดียวตอนที่มันแตกอะขอให้คูณตกลงมาเท่านั้นแหละอันนั้นคือเงินก้อนใหญ่มาแน่นอนเอาละเดี๋ยวดูคูณดิคูณห้าไปก่อนโอ้ร้อยห้าสิบโอ้ ไปต่อไข่สิบสองบาท ไม่เป็นไรนี่มันยังก้อนเล็กๆอยู่ถือว่าเพิ่งเริ่มต้นน้ำจิ้มอยู่นะ
Okay.
ไข่ไหลไปที่สิบบาทล็อบสเตอร์หรือเปล่าขนมปังไปเป็นแปดสิบนี่เอาดูคูณ คูณกี่ตัววะน่ะ อุ้ยคูณสิบห้าเย็ดโด มามึงดูมันมาอุ้ย โอ้ย super mega win สี่พันหกร้อยห้าสิบหวานเจี๊ยบดูดิ เกมนี้บอกแล้วต้องเน้นต้องเน้นคูณเลยถ้าคูณมานี่คือก้อนใหญ่แน่นอนเอาเอาแปดสิบแล้วกันนะเดี๋ยวจะเยอะไปเอาแปดสิบก่อน มาขึ้นหมื่นแล้วนะขึ้นหมื่นแล้วนะทุนห้าพันกำไรเรามาประมาณห้าหกพันแล้วนะถือว่าเอาเรื่องกันจัดนะฝากกด subscribe กับลกส่ง Channel ด้วยนะอยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะมา แหม่เป็นแปดสิบสี่หกแปดไปก่อนมา อันนี้กดเทอร์โบนี่คือพวกความรวดเร็วนะขี้เกียจลุ้นมากนะ แต่ว่าผมก็สลับสลับแหละเทอร์โบบ้างไม่เทอร์โบบ้างอะไรเงี้ย แล้วแต่วันแล้วแต่อารมณ์ มาองุ่นเอาไข่ไปยี่สิบเนี่ยมันสัญลักษณ์สัญลักษณ์มันดูน่ารักไงไม่ใช่แบบตัว ตัวอะไรอะ K A Q เลขสิบอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นสัญลักษณ์แบบเป็นแบบของในครัวในซุปเปอร์มาร์เก็ตอะมันดูน่ารักไงก็เลยชอบเล่น อ่าคูณสองมาคูณสองมาแล้วก็มีคูณห้าด้วยเป็นคูณเจ็ดนะ นี่ไปแล้วไปแล้ว mega win สามพันห้า เอาจ้า แม่งมาว่ะ ตอนนี้ซุปเปอร์มาร์เก็ตแม่งมานะเกมนี้คือผมว่า พูดตรงๆอะเลื่อน TikTok เลื่อนเฟซพวกที่มันแบบโปรโมทเว็บอะมันไม่มีเล่นเกมนี้ให้ดูเลยนะอันนี้ไม่เคยเห็นเลยมันน่าจะไม่ฮิตมั้ง มันเอาไปโปรโมทเรียกแขกไม่ได้มั้งไอ้พวกนั้นมันเลยไม่เล่นโชว์อะ ส่วนเราเราไม่ได้โปรโมทอะไรไงเราเล่นได้ เฮ้ยคูณคูณสามตัวอุ้ยคูณสี่ตัวแล้วเป็นคูณสิบเอ็ดนู่นนะ ดูดิ คูณสิบเอ็ดนู่นนะ อู้หู อ่าฮ่าหลุดมา ไปขึ้นหมื่น super mega win อีกดอก เออเอาเรื่องไม่เล่า ทุนห้าพันกำไรไปประมาณ เกือบเกือบสองหมื่นตีว่าสองหมื่นเลยไป ผมขออีกทีนึงแล้วกันสองร้อยไปเลยแล้วกันนะ ขออีกสักชุดวะ มาอ้าวมือไปโดนปิดเทอร์โบเหรอวะเมื่อกี้เนี้ยมือเผลอไปโดนมั้ง เทอร์โบกูหายไม่มันไม่รู้เลยอะไรเนี่ยโอ้ สงสัยมือไปโดน เนี่ยพอปิดเทอร์โบแล้วมันไม่มาเลยนะ ไม่ได้เลยว่ะเราเปิดเทอร์โบเหมือนเดิมดีกว่ามั้งเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมเปิดเทอร์โบเหมือนเดิมดีกว่าเนาะมันมันไม่ได้ว่ะพอปิดเทอร์โบแล้วมันเนี่ยดูดิมันไม่แตกเลยเนี่ยอ่ะ ไม่มันด้วยไม่ไม่มันด้วยลุ้นลุ้นเหนื่อยเกินเทอร์โบไป ปิดเทอร์โบแล้วมันลุ้นเหนื่อยเกินไปนะเอ้า scatter มาสามตัว เข้า free spin ด้วย ผมว่าเกมนี้หลายๆคนไม่เคยเล่นนะจริงแต่ว่าใคร อยากลองเล่นก็ไปหาเล่นกันเองแล้วกันนะไม่ยุ่งด้วยไม่แนะนำอะไรทั้งนั้นนะ อ่า ผมว่าหลายๆคนที่เป็นสายเล่นสายปั่นสล็อตเนี่ยมีเกมในดวงใจตัวเองเกมนี้ฉันชอบเล่นเกมนี้ฉันเล่นแล้วฉันแตกบ่อยอะไรเงี้ยน่าจะแบบนั้นนะ อันนี้แล้วแต่คนส่วนผมเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆแก้เบื่อ เล่นเกมเดิมๆไม่ไหวเบื่อตายเลย free spin เอามึงดูดินะใครสายชอบซื้อ free spin นะดูดิเข้า free spin นะ ใครสายชอบซื้อ free spin วะดูดิ นี่กูเข้า free spin bet สองร้อยกูได้สามร้อยนึกสภาพถ้าเป็นซื้อดิ ตายครับ bet สองร้อยซื้อนี่เป็นหมื่นนะตายนะครับได้สามร้อยเนี่ย เละ เออดูว่าเป็นเยี่ยงคลิปซื้อ free spin ขาดทุนก็ทำให้ดูไม่รู้กี่คลิปแล้ว มีสตินิดนึงก่อนจะซื้ออ่ะมันแพงทุนไม่หนาจริงอย่าคิดไปซื้อ หมดตัวหมดตูดอ่ะดูดิดูไหลดูไหลคูณมาสามอันด้วยนะ ดูไหลคูณมาสี่อันนะ คูณสิบไปดอกนี้เอาดิเอา ดูแม่งมาดูแม่งมาแม่งเอาจัดแปดพันแปด mega win ไปกันต่อตอนนี้ขึ้นสามหมื่นฝ่าไปแล้วนะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดติ๊กอะไรไม่ได้กดกระดิ่งให้กับลงต๋ง Channel กันด้วยนะอยากดูเกมแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้อุ้ย free spin รอบสอง เย็ดโด ว่ามารอบนี้แหละเอา เอาเป็นว่าจบ free spin รอบนี้ถ้ามันไม่มาคือพอดีกว่านะเรากำไรเยอะแล้วนะ คูณยี่สิบห้าโอ้โหเห็นคูณเยอะดูว่าแตกหนักพันห้าพันโถเอ้ย เอาเอาเอา scatter มาสองตัว feature ของเกมนี้ scatter สองตัวได้หมุนเพิ่มนะเกมอื่นไม่ได้แต่เกมนี้ได้นะครับ ข้อดีของเกมนี้เลย เดี๋ยวคลิปหน้าทำคลิปซื้อ free spin ให้ดูอีก
Okay.
เอากำไรจากนี้แหละไปซื้อให้ดูอะ มาหรือเปล่าเหลือสิบหมุนนะยังได้ลุ้นอยู่นะ นี่ได้อีกห้าหมุนถ้า scatter สองตัวได้ห้าหมุนนะ นมไป นมไปนมวัวคูณห้าไปก่อนคูณห้าไปก่อน พันสองห้าสิบแล้วได้อยู่หมุนต้องเริ่มหมุนเราเนี่ยโว้ยหมุนเรายังเหลือเยอะ อีกตั้งเป็นสิบหมุน มาเนื้อตัวแพงบอกแล้วตัวแพงสุดตัวนี้ห้าร้อยคูณแปดไปด้วยเออ ดูไม่มาสี่พัน big win เอาจัดจัด ไปต่อครับมาแล้วครับไข่ นมวัวไปครับนมวัว คูณห้าไปครับดอกนี้คูณห้าไปแล้วโอ้โหนึกว่าจะเยอะพันห้าถือว่าได้อยู่อะ มันดูน้อยเพราะว่ามัน bet สองร้อยไง เหลือสามหมุนสุดท้ายหอมหัวใหญ่ไปก่อนร้อยห้าสิบ คูณแปดไปคูณแปดเข้าไป อ้าว โอ้โหไม่มาเลยว่ะ หมุนสุดท้ายจะมาไหมเนี่ยเหลือหมุนเดียวแล้วนะ lobster คูณเจ็ดไปก่อนคูณเจ็ดเข้าไปดอกนี้ อีกห้าพันสองตอนนี้ขึ้นสี่หมื่นแล้ว ทุนห้าพันขึ้นสี่หมื่นไอ้ซาดวันนี้แม่งโคตรมา หมุนสุดท้าย เอาแล้วไงมะเขือเทศหรือแอปเปิลวะเมื่อกี้เอาล็อบสเตอร์ไปอีกหกร้อยนะมีคูณห้าด้วยพร้อมกล้วย banana นะ ชีสและหอมหัวใหญ่อีกสามร้อยสิบแถมเนื้ออีกตัวใหญ่มาอุ้ยคูณมาสองตัว เฮ้ย เฮ้ยคูณสามตัวคูณสิบห้าเย็ดโด เชี่ย สามหมื่นสามมันมาหมุนสุดท้ายจริงๆหมุนอื่นไม่ไม่แตกกับแตกนิดหน่อยมาหมุนสุดท้ายมึงดู super mega win สามหมื่นสามวันนี้พอเลยนะ supermarket เดี๋ยวไอ้เงินตรงนี้อยากถอนก่อนวะ ไม่เอาวะเพื่อ เอฟ ซี เดี๋ยวจะเอากำไรตรงเนี้ยไปทำให้ดูในคลิปหน้าเดี๋ยวซื้อ free spin เกมอื่นให้ดูอีกเอาใครสายซื้อ free spin เนี่ยกูเตือนสติไม่รู้จะเตือนยังไงแล้วชอบซื้อจังซื้อทีห้าพันซื้อทีเป็นหมื่นเนี่ยโดนทีมานั่งคร่ำครวญเนี่ยซื้อแล้วมันไม่แตกมันไม่เป็นดังหวังอ่ะเดี๋ยวซื้อให้ดูเอาดูไว้เป็นตัวอย่างคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็รอติดตามชมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกับลงตก channel กันด้วยไม่ว่ามามันจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายมันก็แพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับผม